สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นสมเด็จนะครับพระสมเด็จลายพรางนะครับผม ของวัดจีนวัดรัตนชัยนะครับผม พิธีนะครับจตุรพิธพรชัยนะครับพ.ศ. 2518นะครับ เกจิอาจารย์มาเสกกันเพียบนะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับมีผู้อดีตผู้บัญชาการเรือนจำนะครับท่านต้องการ หาทุนนะครับไปบูรณะวัดบ้านท่านนั่นก็ไปกราบหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ดู่ก็ list รายชื่อพระเกจินะครับ ให้มาเสกเลยนะครับมีหลวงปู่โต๊ะนะครับหลักๆนะครับหลวงพ่อกวย หลวงปู่ศรีนะครับหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขานาคนะครับผม นะครับ เยอะแยะนะครับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้ง นะครับจริงๆผมทำเป็นตัวอักษรไว้ในนั้นละไปดูก็ได้นะครับผม รุ่นนี้ตอนนี้นิยมเล่นหากันเยอะแล้วนะครับ มีหลวงพ่อแพรก็มานะครับผมหลวงพ่อหวน นะครับมาเพียบหลวงพ่อออดนะครับ เวลาวันเสกเนี่ยหลวงปู่ศรีนะครับท่านให้หลวงพ่อสมบูรณ์มาแต่ว่าก่อนที่จะเสกก่อนที่จะวันพุทธาภิเษกวันปี2518เนี่ย ทางกรรมการวัดนะครับวัดจีนเนี่ยก็เอาผงเนี่ยไปให้หลวงปู่ศรีท่านเสกแล้วเพราะว่าหลวงปู่ศรีท่านตอนนั้นท่านชราภาพมากนะครับผม นะครับแต่ยังไงก็ตามถ้าวันพุทธาภิเษกก็ปรากฏว่ามีคนเห็นหลวงปู่ศรีนั่งอยู่ตรงอาสนะที่เตรียมไว้ให้เหมือนกัน เป็นเรื่องที่แปลกนะครับผม เสร็จแล้วพอเสกเสร็จก็มานะครับที่กุฏิหลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูสแกนะครับเสกอีก2 เดือน ฉะนั้น ลูกศิษย์ลูกหาในสายของหลวงปู่แต่ละท่านก็นับเป็นพระองค์นี้เป็น พระที่ครูบาอาจารย์ท่านเสกนะครับผม นะครับ ร้านเคยได้มาองค์หนึ่งนะครับให้ลูกค้าท่านเช่าบูชาไปแล้วนี่พอดีได้มาใหม่องค์ นะครับ สวยนะครับผม หายากแล้วตอนนี้ข้างหลังก็ประทับยันพระเจ้าห้าพระองค์ สวยสดงดงาม นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ